สวัสดี เอฟ ซี นะครับ อันนี้ก็อยู่กับ สปาร์ค นาโน นะครับ หลังจากคลิปก่อนหน้าที่แก้น้ำมันหนาไปนะครับ ก็ มาแนะนำนะครับ วิธีการอุดบำบัดนะครับเนี่ย อันนี้เป็นตัวอุดบำบัดของมัน ที่แรกมันจะอยู่แบบนี้ อ่ามันจะติดอยู่กับน็อตสองรูนะเห็นไหม สองรูนี้ มันจะเชื่อมอยู่ในลักษณะนี้ แล้วก็มันจะมีท่อทางเข้าอยู่นะครับ อ่าท่อทางเข้าก็จะมีอยู่สองรูสามรูเหมือนกันเลย จะมีท่อใหญ่อยู่สองรู ท่อเล็กอยู่หนึ่งรูนะครับ เอาท่อใหญ่ก่อน อ่า มันอยู่ในลักษณะนี้ท่อใหญ่จาก ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมอุดไปแล้ว อันนี้ที่มันต่อมาจากท่อไอเสียนะครับเห็นไหม มันจะเป็นท่อเหล็กขึ้นมาแล้วก็ต่อด้วยท่อยาง อ่า ท่อยางเสร็จแล้วมันก็จะเข้ารูนี้นะครับ อันนี้ผมตัดแล้วก็เอาหาหัวเทียนอุดไปแล้วคืออุดไปเลย อุดท่อตรงนี้ อารมณ์เหมือน อ่า ถ้าใครไม่อยากจะใช้ท่ออุดก็สามารถ ไปเชื่อมท่อเหล็กตรงนี้เห็นไหมท่อเหล็กที่ตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยเชื่อมปิดตายได้เลยนะครับ อุดแบบนี้ท่ออันแรกที่เข้าตรงเนี้ย อันนี้นะมันจะเข้าตรงนี้อุดไปเลย แล้วก็อันเนี้ยเราต้องถอดทิ้งอยู่แล้วไอ้ตัวบำบัดเนี่ยเราต้องถอดทิ้งอยู่แล้ว แล้วก็อันที่สองครับ ท่อรูที่สองอยู่รูไหนเห็นไหมมันจะมีอีกอีกอันหนึ่งนะ ท่อสีดำเนี่ย มันจะเข้ารูนี้เห็นไหมเมื่อกี้ไอ้ตัวเนี้ยเข้ารูนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้มันจะเข้ารูนี้อ่าสองรูผ่านไปรูที่สามอยู่ตรงไหน รูที่สามอยู่ตรงนี้ อ่ารูที่สามจะอยู่ตรงท่อไอดีนะครับ รูที่สามอยู่ตรงท่อไอดีตรงนี้เห็นไหมอันนี้ผมถอดออกมาแล้วแล้วผมเอาลูกปืนยัดเข้าไปข้างในนะครับมันก็อุดไปแล้ว หรือว่าใครเอาน็อตยัดตรงนี้ก็ได้ข้างในเนี่ยผมเอาลูกปืนนะครับยัดเข้าไปลูกปืนเม็ดอะยัดเข้าไปในนี้เพราะฉะนั้นมันก็ตันไปแล้วก็คือทำการอุดตรงนี้ จบนะครับสามจุด สามจุดนะครับก็ ปล่อยไว้อย่างนี้เลยเอาง่ายๆนะครับถ้าว่าผมถ้าจะเอาดีๆก็ เอาหาเหล็กก็ได้ถอดท่อตัวนี้ออกมันจะมีรูโล่งอยู่ใช่ไหมหาเหล็กมาแย่ลงไปแล้วก็เชื่อมปิดตายก็ได้หรือว่าใครจะตัดทิ้งตรงนี้ใครจะตัดทิ้งตรงนี้แล้วก็แล้วแต่ครับอันนี้คือวิธีอุด ชุดบำบัดนะครับ ในกรณีที่นานๆไปอาจจะเจอแบบ มันเสียขับไปเงี้ยเร่งคันเร่งแล้วก็ผ่อนคันเร่งรถอาจจะมีเสียงตดปังๆเงี้ยเพราะว่าผมเคยเจอในเว็บหนึ่งสองห้า เอส นะครับพวกเนี้ยเวลาเว็บร้อย เอส อยู่บล็อกไอ้พวกเนี้ยแลนมีพวกเนี้ย เวลามันใช้ไปนานมันเสียนะครับเกิดว่ามันเสียแหละ เราเร่งคันเร่งไปแล้วก็เราผ่อนคันเร่งท่อก็จะตดดังปั้ง ก็เคยเจออยู่นะครับก็เลยไม่มีผลนะครับเวลา อุดไปแล้วนะครับไม่มีผลเสียต่อรถนะครับ ไม่มีผลเสียต่อรถครับเพราะว่าเขาทำมาเพื่อ เอาปอเอาเอาอากาศนะครับ เอาอากาศนะครับลงไปในท่อนี้เห็นไหมเพื่อไปเจียจางไอเสียนะครับ เอาไปเจียจางท่อไอเสียเพื่อให้ผ่านมาตรฐานรถของเขาเองนะครับแต่รถสมัยก่อนมันไม่มีนะ สังเกตไอดิมร้อยไม่มีหรอกไอชุดแบบนี้มันก็ขับได้นะครับ พูดง่ายๆมันไม่ไม่มีผลอะไรกับเครื่องยนต์หรอกครับเพราะว่าเขาเอา ชื่อมันตัวบำบัด บำบัดไอเสียคือเอาอากาศนะครับเอาอากาศดีๆแหละไปเติมกับลงในท่อไอเสียเห็นไหมมันก็จะวิ่งไปไปจางแหละพูดง่ายๆไปจางไอเสีย เห็นไหมไม่มีก็ไม่เป็นไรนะถ้าเรา จะอุดนะครับเขาทำมาเพื่อ รถนะครับ เวลาเขาผ่านมาตรฐานเขาตรวจสอบจากโรงงานอะไรประมาณนี้ ซึ่งเราใช้งานไปนานเราก็ มันเสียแล้วก็ งบน้อยเราไม่อยากจะซื้อเปลี่ยนแล้วก็อุดได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครจะอุดไม่อุดก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมแนะนำเบื้องต้นไปก่อนนะ ก็ บอกไปก่อนนะว่ามันไม่มีผลเสียต่อรถมันก็ขับได้ปกติ อุดไปแล้ว น้ำมันหนาน้ำมันบางก็อยู่ที่คาบูนะครับ คลิปก่อนหน้านั้นได้ทำวิธีการตอนนมหนูคาบูไปแล้ว ก็ไปดูกันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็อยู่ประมาณนี้แหละสามจุดง่ายๆเน้นๆเลยครับเอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ